หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยนะครับ ได้แพ็คแบตเตอรี่นะฮะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกล่อง power box กันนะครับ เอาแบตเตอรี่ไปตรงนี้นะครับผม นะตรงนี้นะ แล้วส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะ ส่วนนี้จะเป็นวางอุปกรณ์นะ แบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็มา layout วางอุปกรณ์ เราจะใส่อะไรบ้างนะ ก็กะตำแหน่งเอานะครับ ผมมีนี่หน้าจอนะอุ้ยโทษโทษ ผมมีหน้าจอนะ หน้าจอไว้ตรงนี้ ไอตัวชาร์จเนี่ยไว้ตรงนี้นะครับ ชุดชาร์จนะ ชาร์จไว้ตรงนี้ สวิตช์ปิดเปิด นี่วางไว้ตรงนี้ ตัวชาร์จนะฮะจะมี2ชุดนี่อันนี้มี นี่ตัวชาร์จนะ อันนี้แบบสี่เหลี่ยมผมจะไว้ตรงนี้ แบบกลมเนี่ยผมจะไว้ตรงนี้นะครับ2ตัว แล้วก็แจ็ค ตัวเมียเนี่ย2ตัว ผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวยานี่2อันเนี่ยผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมเนี่ย คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย สำหรับ power box ของผมรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปเจาะ กล่องกันเลยครับผม หลังจาก layout แล้วนะ เดี๋ยวเราก็ทำการวัดนะครับผม วัดจุดต่างๆนะ เพื่อจะ เจาะรูแต่ละชิ้นนะครับผมแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย อันนี้จอหน้าจอจะติดไปตรงกลางเลยนะครับ โอเค แล้วก็เจาะ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ อันนี้ผมจะวางหน้าจอนะ โอเค เจาะ ได้ที่แล้วก็ตรงนี้นะ เนี่ยพอดีนะกะให้วางพอดีนะครับ ใส่รูไปได้พอดีนะ ชิ้นที่1เสร็จไปนะ ชิ้นที่2ก็ทำการเจาะรูนะ เจาะรูทีละหน่อยนะ เจาะรูไปเรื่อยๆนะ เจาะน้ำเสร็จแล้วเราก็ใช้ ดอก JD อ่ะ เจาะตามครับผม ค่อยๆเจาะนะฮะไม่ให้มันเกินตัวนี้นะครับ ให้ใส่ไปได้ ค่อยๆเจาะครับ โอเคประมาณนี้นะรูนี้ได้แล้ว นี่รูครับ ประมาณนี้นะ เอาคัตเตอร์กรีด ตกแต่งนะครับ ตกแต่งรู ให้มันดีนะครับดูสิพอดีไหม นี่นะ มันได้นะครับ นะโอเค2รูนะโอเคอันนี้ได้ อันนี้ได้นะครับได้แล้ว2อันนะครับโอ้ แจ็ค นะครับ นิดเดียวพอ พอดีเป๊ะ นี่พอดีเลยต่อไปอีกรูนึง ค่อยๆนะปื๊ดเดียวมันไปยาวเลยเนี่ย ปื๊ดเดียวมันไปยาวเลย โอเคอันนี้พอดี โอเคได้รูแล้วต่อไปก็ สวิตช์สี่เหลี่ยมนะ ไปตั้งแต่ก่อนนี้นะ กรีด สวิตช์นะ สวิตช์นะ สวิตช์ ตัวนี้ กรีดอันนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไป โอเค ติดใช้ได้ แล้วก็ใส่เข้าไป สวิตช์ปิดเปิด โอเคสวิตช์ปิดเปิดใส่เข้าไป แล้วก็จอ display นะ จอ display ใส่เข้าไป โอเคนะโอเค แล้วก็ใส่เข้าไปนี่ ประมาณนี้นี่ แล้วก็หมุน ล็อกนี่นะ ตัวนี้ อันหนึ่งก็ตัวนี้ ใส่เข้าไป นี่ตัวประมาณนี้ ช่องอย่างนี้เราจะเป็นอย่างนี้นี่ทางนี้สวยๆ ทางนี้ ใส่สายนี่นะ นี่ใส่อย่างนี้เลย แล้วก็ อันนี้ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็ตัว นี้ก่อนหนึ่งอัน เรียบร้อยสำหรับอันนี้นะ นี่ แล้วก็ใส่ตัวนี้เลย นี่สวยกว่าไหมโอเค หลังหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ หลังหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ power box ของเรา โอเค นี่ก็เสียบไปตรงนี้ ที่เหลือก็ บัดกรีสายไฟ ขั้นตอนต่อไปเป็นการขันน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ใส่ลงไปตรงๆนะ แล้วก็ขันน็อต เล็งให้มันตรงนะครับนี่ให้มันตรงๆกันนะโอเคเรียบร้อย กล่อง power box เราก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้ ที่เหลือก็ไป ไล่บักกีสายไฟข้างในกันครับนี่เดี๋ยวกีสายไฟข้างในกันนะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเดินสายนะ เราก็ทำการ มาร์กจุดตรงนี้นะอันนี้หนึ่งช่องนะกรีดสายไปนะ นี่นะ แล้วก็ช่องที่สองในนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะก็กรีดไป จบที่ช่องสุดท้าย บวกนี่ บักกี้ไล่ไปเรื่อยๆ จุดหนึ่งไปจุดที่สอง จุดที่สาม อยากจะมาตัวนี้ อันนี้ไฟบวกนะครับผม กี่ไม่ยากครับเรื่อยๆนะ แล้วก็ไปอันนี้ ยังมาจบด้วยอันนี้ ยากไหมไม่ยากเลยนะ เนี่ยไล่มาแค่นี้เอง ตืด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  แล้วก็บวกก็ จากนี่ บวกนะ เข้านี่ นะง่ายไหมครับ ไม่ยากเลย นี่โค้บวกนะต่อไปโค้ลบนะ โค้ลบเราจะเริ่มจาก อันนี้แล้วกันโค้ลบเริ่มจากนี้นะ เห็นไหมครับ เกิดเหตุผิดพลาดนิดหน่อยนะครับเนื่องจาก เนี่ยสวิตช์ตัวนี้ ผมไม่ดัดมันงอไงมันก็เลยทำให้คอนแทคไม่ถึงกันนะ สวิตช์ก็เลยเสียนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่ควรจะดัดมันนะครับ เนี่ย ดัดมันก็เลยงอ เนี่ยดัดมันงอก็เลยทำให้มันเสียนะ ต้องถอดออกครับผมแล้วเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไป เราใช้ ตัวนี้มาแทนนะ ตัวนี้มาแทนนะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันพังแล้ว โอเคใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มา บักกี้กันเหมือนเดิม บักกี้ตรงนี้ โอเค ต่อไป ชะงักนิดนึงนะ <laughs> ชะงักนิดนึงเพราะว่า สวิตช์มันเสีย อุ้ยร้อน แล้วก็ไฟก็มาลงตรงนี้ ดิสเพย์มาลงตรงนี้ ดิสเพย์ลงกาว เรียบร้อยนะครับ เสร็จการปักกีแล้ว นะฮะ เนี่ยตามจุดเนี้ยเอาปืนกาวหยอดอีกทีนึง โอเคเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปใส่แบตเตอรี่กัน เสร็จแล้วก็ทำการ หยอดปืนกาวนะฮะ เนี่ยตามจุดต่างๆหยอดให้หมดเลย นี่ครับผม เมื่อเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เลยอันนี้เสร็จแล้วนะจะครอบปุ๊บ นะครับเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้มันยืดมาหน่อยนะเพราะว่า2ตัวนี้มันหมดนะ ก็เลยทำเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ บางคนไม่ชอบตัวนี้ก็ใช้แค่นี้ก็พอ2ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่แบตเตอรี่นะครับ นี่ แบตเตอรี่มาใส่ปุ๊บ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะฮะ แล้วก็เสียบคอนนี้ ครับผม แล้วก็วางตำแหน่งให้ดีนะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับดึงไปเลยนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ power box นะครับผม เรียบร้อยแล้วครับชุด power box มินิเล็กๆนะครับผม12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ เล็กกระทัดรัดนะฮะเที่ยวไหนก็ได้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ